สวัสดีครับ ผมดร.กัน สุรสารผาสุข สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบสี่ จังหวัดสิงห์บุรีครับ ประเด็นที่ผมจะหยิบขึ้นมาพูดคุยกันในวันนี้ ผมตั้งชื่อ เอาไว้สั้นๆครับ คือคำว่าคลั่งครับ ท่านฟังไม่ผิดนะครับ คำว่าคลั่งสะกดอย่างนี้ครับ คอควาย ลอลิง ไม้หันอากาศ ไม้เอก แล้วก็งองูครับ ส่วน จะหมายถึงอะไร นะใครคลั่งใครไม่คลั่งนะครับ แล้วก็คลั่งแล้วมันเป็นผลดีหรือผลเสียอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะครับ สนทนาธรรมก่อนนะครับ สนทนาธรรมใน ต้นคลิปในวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของนายกแพทองธารครับ เพราะว่าผมได้ข่าวมานะครับ ว่านายกแพทองธารนั้นทำตัวโลโปรไฟล์ มาสองเดือนแล้วตามข่าวนะ โลโปรไฟล์หมายความว่าอาจจะพูดน้อยลง ตอบคำถามผู้สื่อข่าวน้อยลง นะครับ อาจจะทำเท่าที่จำเป็นโดยอาจจะไม่ตอบคำถามผู้สื่อข่าวมากนัก เช่นมีการแถลงหรือมีการพูดถึงผลการประชุมที่สำคัญสำคัญนะในการประชุมครม.ในวันอังคาร ครับ ผมไม่ทราบว่าเหตุผล นะที่นายกแพทองธารทำนั้น จะด้วยเหตุผลใดครับ แต่ถ้าหากว่าการกระทำนั้นเป็นการกระทำที่จะ คล้ายๆกับการตอบโต้นะครับ สิ่งที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของประชาชน นะในกรณีของ การ แสดงความคิดเห็นของนายกแพทองธาร การพูดจาหรือการอะไรก็ตามแต่นะครับ สุดท้ายเลยเนี่ยก็อันนี้ผมก็ก็คาดเดานะ นะถ้านายกบอกว่าทางนั้นก็ไม่พูดเลยดีกว่า นะทำตัวนิ่งๆพูดให้น้อยลง นะหรือไม่พูดเลยนะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นเช่นนั้นผมก็บอกว่ามันก็อาจจะไม่ใช่ สิ่งที่ ที่ถูกนะครับ นะเพราะว่า มันมันไม่ใช่การเล่นขายของนี่นะครับ พอโกรธกันก็ไม่พูดไม่จากัน นะฮะ สังคมก็ไม่ได้ว่านายกพูด มากหรือพูดน้อยแต่เขา นะฮะวิพากษ์วิจารณ์ถึง แค่ วิธีการสื่อสาร วิธีการพูดจา หรือ องค์ความรู้ในเรื่องที่นายกพูดว่านายกนั้นไม่ตกผลึกในเรื่องนั้นเท่านั้นเองครับ ซึ่งถ้านายกจะแก้ไข ก็แก้ไขให้ตรงประเด็นสิครับ นะการพูดจานั้นก่อนจะพูดจาเราไปออกไปนะปากคำพูดมันเป็นนายเรานะครับต้องคิดใคร่ครวญให้ดี นะคนเป็นนายกนั้นก็ต้องมีความรอบรู้ในทุกเรื่อง ถามเรื่องตากใบก็ตอบเรื่องตากใบ ให้ได้ นะถามเรื่องเกาะกูดก็แสดงความเห็นเรื่องเกาะกูดให้ได้ ถามเรื่องคาสิโนคอมเพล็กซ์นายกก็ต้องแสดงความคิดเห็นเรื่องคาสิโนคอมเพล็กซ์ให้ได้ เพราะในการประชุมคอรอมอเนี่ยนายกนั่งเป็น เป็นหัวโต๊ะนั่งเป็นประธานนะครับ ถ้าไม่รู้อะไรเลยนั้นผมก็บอกว่ามันก็ไม่ควรเป็นนายกแล้วครับ นะฮะหรือรู้มาแล้วแต่เวลาสื่อสารนั้นไปอีกคนละทางอย่างนี้แสดงว่านายกก็ไม่พัฒนาตัวเองนะครับ เพราะนั้นผมเห็นว่า สิ่งที่นายกทำอยู่นั่นนะครับมันอาจจะ เอ่อเป็นการไม่แสดงให้เห็นถึงความเป็นคนมีวุฒิภาวะนะ ในการที่ไม่พูดนะครับ ครับ อีกเรื่องหนึ่งครับมันมีข่าวหนาหูมากช่วงนี้ครับว่าเอ๊ะ นะรัฐบาลนี้ หรือนายกจะยุบสภา นะครับถ้าหากว่ามีเหตุการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นกับนายกแพทองธาร เช่น นะคดีที่มีคนร้องไว้ที่ศาลรัฐธรรมนูญ ร้องไว้ที่กกต.หรือร้องไว้ที่ปปช.มันมีแนวโน้มว่านายกจะไปไม่รอด คนก็วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์กันว่าในที่สุดนั้นคุณทักษิณซึ่งก็เชื่อโดยบริสุทธิ์ใจว่าคุณทักษิณนั้นอยู่ข้างหลังนายกเนี่ยก็จะสั่งให้นายกยุบสภา เขาเชื่อกันอย่างนั้นนะ สังคมเขาวิพากษ์วิจารณ์อย่างนั้นนะครับ นะ ตัวคุณทักษิณเองก็ใช่ว่าจะ อยู่สุขสบายดีแคล้วคลาดปลอดภัยจากนะ กฎหมายนะครับจากการถูกฟ้องได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องอย่างนี้แหละครับนะฮะคนเขาวิพากษ์วิจารณ์คนเขาลือกันมากนะครับท่านนายก และเรื่องลือเนี่ยนะครับมันมักจะเป็นต้นเหตุของความจริงที่จะตามมาเสมอครับ เพราะว่าการที่จะมีการลือกันนั้นมันก็ต้องมีข้อมูลครับ นะครับก็เรียกว่าไม่มีมูลสุนัขไม่ขี้อย่างเงี้ยครับมันต้องมีมูลนะครับ มีมูลนะครับส่วนว่าเมื่อถึงจุดจุดนั้นซึ่งเป็นเอ่อ critical point จริงๆเนี่ยนายกจะเลือกอะไรล่ะครับระหว่างยุบสภากับลาออกครับ ก็ต้องตัดสินใจให้ดีนะครับว่าจะเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งครับ นะก็ ก็ก็อาจจะ ในเวลาอีกไม่นานไปจากนี้นะครับผมเชื่อว่าคดีทั้งหลายที่ที่มีคนร้องกันอยู่เนี่ยนะครับนะอย่างที่ผมพูดมาไม่ว่าจะเป็นที่กกต.หรือปปช.หรือศาลรัฐธรรมนูญหรืออาจจะมีคนไปร้องที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็ได้มันก็จะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นโดย ใช้เวลาไม่นานนักนะครับ ก็ต้องตามดูกันต่อไปนะครับ ครับนั่นคือเรื่องสนทนาธรรม นะฮะก่อนที่เราจะคุยกันในรายละเอียดของเรื่องคำว่าคลั่งนะครับ เอาละครับ ก็เข้ามาดูกันนะครับคลั่ง ก่อนที่ผมจะไปพูดว่าใครคลั่ง นะฮะ นะหรืออาการคลั่งนั้นก่อให้เกิดผลดีผลเสียอย่างไรต่อ ต่อประเทศชาติและประชาชนนั้นผมขออธิบายความหมายของคำว่าคลั่ง นะฮะเสียก่อนนะครับ ในพจนานุกรมนั้นนะฮะบัญญัติ นะฮะความหมายของคำว่าคลั่งไว้ว่าเป็นคำกริยานะครับ หมายถึง สติฟั่นเฟือนเสียสติ หรือหมกมุ่นหลงไหลหรือชื่นชอบในบุคคลหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างรุนแรงครับ เห็นไหมครับ นะฮะ ถ้ามองในแง่ดีเนี่ยคลั่งก็คือหลงไหลได้ปลื้มนะครับ นะฮะ ถ้ามองในแง่ที่อาจจะไม่ค่อยดีนั่นคือหมกมุ่นครับ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นการหลงไหลได้ปลื้มหรือหมกมุ่นก็ตามแต่นั้นต้องเป็นการกระทำอย่าง สุดโต่งนะครับคือรุนแรงอะครับ รุนแรงจนกระทั่ง ถ้าถ้าเป็นหลงไหลก็เรียกว่าหลงไหลสุดโต่งรุนแรงไม่สนใจทั้งนั้นว่าคนที่ตัวเองไปหลงไหลได้ปลื้มนั้นจะเป็นคนดีคนไม่ดีสิ่งที่เขาทำนั้นจะถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง นะอย่างนี้ก็เป็นอันตรายใช่ไหมครับ นะเป็นอาการคลั่งที่เป็นอันตรายอย่างยิ่งครับ ครับ เอ่อเมื่อสองสามวันนี้ผมไม่แน่ใจวันไหนนะครับ ท่านรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคือคุณภูมิธรรม ก็มีคำพูดนะประโยคนึงนะฮะ นะคือคุณภูมิธรรมพูดว่าขออย่าคลั่งชาติ ผมไม่ทราบว่าคุณภูมิธรรมพูดคำพูดประโยคนี้กับใครครับแต่ก็พอจะรู้ว่านะพูดกับใครก็ตามที่ วิพากษ์วิจารณ์เรื่องราวของเกาะกูด วิพากษ์วิจารณ์นโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลคุณแพทองธารที่จะมีการเจรจานะเอาทรัพยากรธรรมชาติและก๊าซแถวแถวเกาะกูดนั้นขึ้นมาใช้ประโยชน์ร่วมกัน นะภายใต้ข้อตกลงหรือ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องเซนซิทีฟมากครับ นะคนไทยนั้นนะไม่ยอมแน่นอนครับถ้าการเจรจานั้น นะจะนำมาซึ่งการสูญเสียอธิปไตยทางทะเลของไทยแม้แต่เพียงตารางเซนติเมตรเดียว เขาไม่ยอมนะครับคุณภูมิธรรม นะเมื่อเขาไม่ยอมครับเขาก็มาแสดงความคิดเห็น คุณภูมิธรรมก็ไปบอกว่าขออย่าคลั่งชาติครับ นะผมก็ยังไม่เห็นนะครับว่าในขณะนี้มีใครที่เป็น ประชาชนหรือเป็นนักวิชาการเป็นนักกฎหมาย นะครับเป็นนักการเมืองนะครับ ออกมาแสดงความเป็นตัวตนว่าเขาคลั่ง เขาคลั่งชาตินะครับ ผมยังไม่เห็นนะ นะไม่เห็นว่ามีใครที่มีพฤติกรรมคลั่งชาติครับ เพราะว่าคนที่จะคลั่งชาติได้นั้นนะครับตามพจนานุกรมนั้นเขาเขียนคลั่งชาติก็คือ เอ่อความรักชาติ นะครับเห็นไหมคลั่งชาติคือรักชาตินะหรือชาตินิยม ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ว่ามันมีคำว่าอย่างสุดโต่งตามเข้ามาด้วยครับคือรักชาติหรือชาตินิยมอย่างสุดโต่ง แล้วก็มีความเชื่อมั่นในความเป็นเลิศของชาติตนเองอย่างรุนแรงเห็นไหมครับ นะความจริงมันมีคำว่ารักชาติอยู่มีคำว่าชาตินิยมแต่มันมีคำว่าสุดโต่งอยู่ด้วยครับ นั่นหมายความว่านะคลั่งชาติคือการรักชาติอย่างสุดโต่ง นะชาตินิยมอย่างสุดโต่งโดยไม่สนใจว่านะสิ่งที่เขา รักนั้นนะครับนะจะ เป็นความถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง แต่ในประเทศไทยนั้นผมยังไม่เห็นมีใครที่มีพฤติกรรมรักชาติอย่างสุดโต่งนะครับก็อาจจะเขาแสดงความเห็นออกมานั้นนะผมว่าเขาเป็นห่วงชาติเป็นห่วงประเทศชาติและประชาชนมากกว่าครับไม่อยากให้นะประเทศไทยนั้นเสียอธิปไตย เสียดินแดนไปให้ใครก็ตามแต่แม้แต่เพียงตารางเซนติเมตรเดียว แต่คุณภูมิธรรมนั้นก็กลับ นะผมไม่แน่ใจนะครับว่ากลับไปใช้คำว่า คลั่งชาติกับเขาซึ่งผมยังเห็นว่าน่าจะเป็นการใช้คำพูดที่อาจจะไม่เหมาะสมนะครับ ครับ เอ่อทีนี้ครับ คลั่งชาตินะถึงแม้จะรุนแรงไปบ้างนะครับ นะจะรักชาติอย่างรุนแรงไปบ้างชาตินิยมอย่างสุดรุนแรงสุดโต่งไปบ้างแต่สุดท้ายเนี่ยผลประโยชน์มันก็ตกอยู่ที่ชาตินะ นะก็ตกอยู่ที่ชาติครับไม่ได้ตกที่ที่ใครคนใดคนหนึ่งเลยครับรักชาติอย่างรุนแรงชาตินิยมอย่างรุนแรงนะไม่แต่งกายนะสาที่เป็นสากลนิยมเลยแต่งกายแต่ชุดไทยอย่างเดียวเพราะว่ารักชาติอย่างชาตินิยมอย่างรุนแรงมันก็ไม่ได้ทำให้เกิดความเสียหายกับประเทศชาตินะ ผมมองอย่างนี้นะครับ นะแต่ว่าถ้าเป็นคลั่งอย่างอื่นแล้วครับ ก็มีหลายคลั่งนะครับคลั่งดารา นะคลั่งฟุตบอล นะคลั่งทีมวอลเลย์บอลนะทีมชาตินะหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ครับมันก็ เป็นไปได้หมดครับ นะก็แล้วแต่ว่าจะคลั่งอะไรนะครับแต่ว่าถ้ามันมีคำว่าสุดโต่งอยู่ด้วยนั้นต้องระวังให้ดีนะครับว่ามันอาจจะกลายเป็นผลเสียต่อ ตนเองครับที่เป็นผู้คลั่งไคล้หรืออาจจะลามปามไปถึงประเทศชาติก็ได้ถ้ามันถ้าคนที่คลั่งนั้นเป็นคนที่มีอำนาจหน้าที่ในบ้านในเมืองของเรานะครับเช่น ผมอยากจะพูดคำว่า คลั่งทักษิณ คุณทักษิณให้เป็นที่นิยมนะครับในอดีตที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นนายกอยู่เกือบจะสองสมัยนะครับ สมัยนั้นก็มีคนนิยมมากมายครับนะฮะนะเลือกตั้งทีนึงก็มีสสเกือบจะสามร้อยเจ็ดสิบกว่าคนนะฮะก็ถือว่าเป็นที่นิยมมากเป็นที่หลงไหลมากทำอะไรก็มีคนชื่นชอบเห็นโดยจำนวนมากแต่นั่นมันในอดีตนะครับ นะแต่ว่าหลังจากที่คุณทักษิณได้มีโอกาสเข้ามาในประเทศไทย นะครับนะเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาโน้นนะครับ นะบริบทของสังคมในประเทศไทยนั้นมันเปลี่ยนไปเยอะมากครับ นะ แต่ก็ยังมีคนที่คลั่งคุณทักษิณอยู่นะ นะ ผมอาจจะ อยากจะให้ความหมายของคำว่าคลั่งคุณทักษิณแน่นอนครับก็คือหลงไหลนะครับนะหรือหมกมุ่นก็ได้ชื่นชมคุณทักษิณก็ได้แต่เป็นการหลงไหลหมกมุ่นชื่นชมนั้นอย่างรุนแรงครับ นะครับ นะครับ ผมอยากจะ ให้ความหมายในมุมมองของผมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการคลั่งทักษิณนะครับ เอาไว้อย่างนี้นะครับสำหรับผมเองนะ ว่าถ้าคลั่งทักษิณนั้นอาจจะหมายถึงคนที่ เรียกว่า หลงไหลชื่นชอบนะครับ หรือเชื่อคุณทักษิณอย่างสุดโต่ง นะครับ ซึ่ง การเชื่อคุณทักษิณอย่างสุดโต่งนั้นก็อาจจะมีหลายรูปแบบนะครับเช่นเชื่อ ใครพูดอะไรก็เชื่อหมด ไม่ได้คิดอะไรทั้งสิ้นครับใครบอกอะไรก็เชื่อหมด นะใครพูดอะไรคุณทักษิณพูดอะไรมาก็เชื่อทุกสิ่งทุกอย่างครับ นะอย่างนี้เรียกว่าเชื่อโดยไม่ได้คิดอะไรครับไม่มีเหตุไม่มีผลครับ นะขอโทษนะครับบางทีผายลมก็ยังหอมเลยครับ อย่างนี้เรียกว่าเชื่อโดยไม่ได้คิดอะไรครับ หรือนะครับเชื่อแบบ ก็มีเหตุผลนะครับนะมีเหตุผลแต่ว่าเหตุผลที่นำมาอ้างอิงในความเชื่อของเขานั้นมันเป็นเหตุการณ์ให้เป็นการให้เหตุผลแบบ invalid ครับหรือไม่สมเหตุสมผลนะครับ เช่นกรณีของการถกเถียงกันว่าเอ๊ะคุณทักษิณนั้น การไปอยู่ชั้น สิบสี่ ลงลงไปตำรวจเป็นการกระทำที่อาจจะไม่ถูกต้องนะครับขัดต่อกฎหมายนะก็อาจจะมีคนมาบอกว่ามันก็เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายของกรมราชทัณฑ์อย่างเงี้ยครับนะ สังคมส่วนใหญ่มองอย่างหนึ่งแต่คนที่คลั่งคุณทักษิณแบบนี้ก็มีนะครับนะก็มีนะครับหรือนะครับอาจจะเชื่อแบบ อันนี้น่ากลัวครับมีผลประโยชน์ร่วมกัน อาจจะไม่ได้ชื่นชอบอะไรมากมายนัก นะครับ นะแต่ว่า เผอิญมันมีผลประโยชน์ร่วมกันไง นะฮะก็ก็ก็เลยต้องคลั่งทักษิณพูดอะไรมาก็เชื่อก็ต้องทำตามไปทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ พรรคเพื่อไทยนั้นผมก็อยากจะพูดว่าก็ต้องถือว่าเป็นองค์กรที่คลั่งคุณทักษิณนะครับแต่จะคลั่งแบบไหนนั้นวิญญูชนทั้งหลายท่านไปพิจารณาดูเองนะครับ นะ คลั่งแบบชื่นชมในความสามารถอย่างแท้จริง นะหรือว่า คลั่งแบบที่ว่ามีผลประโยชน์ร่วมกัน นะอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ไปพิจารณาดูนะครับ เพียงแต่ว่า ประเด็นที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือความจริงคลั่งทักษิณเนี่ยไม่ผิดนะครับ คลั่งทักษิณเนี่ยไม่ผิดนะครับ นะแต่ต้องดูว่าใครที่เป็นคนคลั่ง ถ้าเกิดคนที่คลั่งทักษิณนั้นนะครับ ตกอยู่ภายใต้อานัตของคุณทักษิณ และได้เข้ามามีอำนาจในการ บริหารประเทศชาติบ้านเมือง อย่างนี้ครับอันตรายครับ อันตรายอันตรายจากอะไรครับ เพราะว่าสิ่งที่คุณทักษิณทำนั้น ในปัจจุบันนี้นะครับก็มีบางสิ่งบางอย่างที่วิญญูชนเขามองว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องครับ ผมยกตัวอย่างนะซ้ำอีกทีหนึ่ง นะเรื่องการไป เอ่อเรื่องชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจ นะ สังคมเขาวินิจฉัยไปแล้วนะครับว่าเขาไม่เชื่อ นะครับ นะหรือเรื่องของการเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง กับรัฐบาลอยู่เบื้องหลังทั้งทั้งที่คุณทักษิณนั้น ไม่มี อำนาจ ตามกฎหมายครับกฎหมายห้ามนะครับคุณทักษิณนั้นถูกจำคุกในคดีทุจริต นะกฎหมายห้ามไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองนะแต่ว่าสิ่งที่คุณทักษิณทำนั้นกลับมิได้สนใจข้อห้ามทางกฎหมายแต่ประการใด นะไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหารือเรื่องการตั้งนายกซึ่งในที่สุดก็ได้ลูกสาวตนเองคือคุณแพทองธารมาเป็นนายกรัฐมนตรีจนนำมาซึ่งการถูกร้องเรื่องการครอบงำนะครับ นะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ นะถ้าเกิดว่าคนที่คลั่งคุณทักษิณนั้น นะ ได้เข้ามามีอำนาจ นะครับในการบริหารชาติบ้านเมืองนั้น แล้วก็ทำทุกอย่างตามที่คุณทักษิณต้องการ สุดท้ายเลยนั้นเนี่ยนะครับมันก็เป็นอันตรายครับ ยกตัวอย่างเช่น ทำทุกอย่างที่คุณทักษิณต้องการในกรณีชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจครับ ซึ่งถ้าเกิดผลของการไต่สวนสอบสวนเรื่องนี้ออกมาว่าคุณทักษิณนั้นมิได้เจ็บไข้ได้ป่วยอย่างแสนสาหัสจนต้องนอนอยู่โรงพยาบาลทั้งหนึ่งร้อยแปดวันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดวันนั้น หน่วยราชการก็จะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงเช่นเดียวกันใช่ไหมครับมันเสียหายใช่ไหมครับแบบนี้นะครับ นะฮะหรือนะครับ พรรคการเมืองที่ไปไปประชุมที่บ้านจันทร์สองล่า ในวันที่สิบสี่ นะครับนะ แล้วก็ พากัน เห็นดีเห็นงามว่า นะ ให้ ผมไม่ทราบว่า กรณีคุณแพทองธารนั้นนะครับเกิดขึ้นในวันนั้นหรือเปล่าหรือเกิดขึ้นตามมาแต่พรรคการเมืองทั้งหลายก็ไปนั่ง นะแสดงตัวตนว่าสนับสนุน อย่างนี้มันก็ต้องเกิดจากความเชื่อในตัวคุณทักษิณเป็นการคลั่งทักษิณอย่างหนึ่งหรือจะเป็นคลั่งแบบมีผลประโยชน์ร่วมกันก็ตามแต่ครับแต่มันนำมาซึ่งความสุ่มเสี่ยงใช่ไหม นะฮะในการที่จะให้คุณแพทองธารนั้น มาทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีครับ นะที่ผมพูดไปอยู่เสมอว่าคุณแพทองธารนั้นเธอมีต้นทุนนะในการทำหน้าที่นายกนั้นน้อยเหลือเกินครับ เห็นไหมครับนี่คือผลกระทบที่เกิดจากนะการคลั่งในตัวคุณทักษิณซึ่งเป็นการคลั่งอย่างสุดโต่งครับ นะ คุณทักษิณพูดอะไรคนพวกนี้ หรือพรรคการเมืองทั้งหลายเหล่านั้นก็เชื่อไปหมดครับ จะเชื่อแบบชนิดไม่ได้ไตร่ตรองเชื่อแบบมีผลประโยชน์นะฮะหรืออะไรก็ตามแต่นะครับแต่ว่ามันก็เป็นการคลั่งแบบสุดโต่งใช่ไหมครับ นะฮะความพยายามในการจะตั้งคาสิโนคอมเพล็กซ์หรือคอมเพล็กซ์ที่มีบ่อนการพนันอยู่ในนั้น เรื่องนี้ก็เป็นอันตรายนะครับ นะต่อสังคม ของคนไทย นะ คาสิโนคอมเพล็กซ์หรือบ่อนในคอมเพล็กซ์นั้น นะ มันอาจจะกลายเป็นที่ฟอกเงินของคนที่ได้เงินมาโดยไม่ถูกต้องตามกฎหมาย หรือพูดง่ายๆเป็นเงินสีเทาก็ได้ซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากครับ อาจจะนำมาซึ่งความเสื่อมทรามของสังคม นะฮะคนไทยนั้น นะชอบที่จะเล่นการพนันอยู่แล้วนะ ในบ้านเมืองเรานั้นมีมี การพนันให้เล่นมากมายครับทั้งของรัฐของเอกชนเล่นแบบเปิดเผยเล่นแบบไม่เปิดเผยงานวัดงานวามีการพนันทั้งหมดครับ นะแล้ว รัฐบาลชุดนี้ยังจะเอาการพนันที่ถูกต้องตามกฎหมาย เข้ามานะ สุมหัวคนไทยอีกหรือครับ เห็นไหมครับนี่แหละครับนี่คือผลที่ผมอยากจะพูดว่ามันเป็นผลเสียนะ นะ ถ้าเกิดว่าคนที่คลั่งคุณทักษิณนั้นเข้ามามีอำนาจในการบริหารประเทศชาติบ้านเมืองโดยปราศจากการพิจารณาไตร่ตรอง คือปฏิเสธคุณทักษิณไม่ได้ครับ ซึ่งมันก็เป็นเช่นนั้นมาตลอดถูกไหม นะเท่าที่ผมมองเห็นนะเป็นข้อมูลเชิงประจักษ์ในสังคมมันเป็นอย่างนั้นมาโดยตลอดนะครับนะแต่ว่า คุณทักษิณเองนั้นก็ไม่สามารถจะมาสั่งอะไรอย่างเปิดเผยได้ครับแต่ในทางสังคมนั้นเขามองกันออกใช่ไหม ว่าทุกเรื่องนะครับคุณทักษิณนั้นอยู่เบื้องหลังตลอด สังคมก็เชื่ออย่างนั้นนะครับ เชื่ออย่างนั้นครับ เอาละครับนี่คือเอ่อคลั่ง นะ ระหว่างคลั่งชาติ กับคลั่งคุณทักษิณ นะครับ อะไร นะครับมันจะ ก่อให้เกิดความเสียหายได้มากกว่ากันครับ โดยส่วนตัวนั้น ผมเชื่อว่าคลั่งชาติแม้จะเป็นการรักชาตินะครับ แล้วก็ปรารถนาดีปรารถนาดีต่อชาติอย่างสุดโต่ง นะครับเรียกว่าหัวรั้นยังไงก็ไม่สนใจครับ นะเอาชาติเป็นหลักแต่มันก็ ไม่มีสิ่งใดที่จะเสียหายมากนักครับ นะ แต่ถ้าเกิดว่าคลั่งคุณทักษิณ นะและเกิดว่าคนที่คลั่งคุณทักษิณนั้นนะ ทำในบางสิ่งบางอย่างซึ่งเป็นความคิด ที่ออกมาจากมันสมองของคุณทักษิณและมันสุ่มเสี่ยง นะครับอย่างที่ผมพูดมาในหลายกรณีนั้นผมว่าความเสียหายที่จะตามมานั้นมันก็ค่อนข้างมากพอสมควรนะครับ เอาละครับก็ฝากเรื่องนี้เอาไว้นะครับคุณภูมิธรรมนั้นนะพูดกับใครก็ไม่รู้ในกรณีของเอ่อ เกาะกูดนะครับว่าขออย่าคลั่งชาติครับ ผมก็อยากจะพูดกับคุณภูมิธรรมเช่นเดียวกันนะครับว่าขออย่าคลั่งคุณทักษิณ นะครับ เอาละครับ ฝากเอาไว้ที่นี้นะครับนะก็ขอให้ใช้สติ ในการที่จะรักใครชอบใครก็แล้วกันนะครับนะไม่ใช่เชื่อไปทุกสิ่งทุกอย่างโดยขาดการพิจารณาไตร่ตรองครับ ก็คลิปนี้ เอาไว้เท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ